เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2556 นะคะ แนวโน้มตลาดวันนี้เรามองว่าน่าจะเทรดต่อในกรอบ sideway นะคะ จะสังเกตว่าในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยมีการเทรดขึ้นขึ้นลงลงแรงเหวี่ยงในระหว่างวันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนในช่วงนี้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับการเก็งกำไรในระหว่างวันนะคะ ในส่วนของกรอบเทรดวันนี้เนี่ยเรามองระหว่าง 1483 ถึง 1497 นะคะ ถึงแม้ว่าจะมองว่าตลาดภูมิภาคถือว่าค่อนข้างทรงตัวในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่นะคะ หลายตลาดเริ่มเปิดกลับมาทำการหลังเทศกาลตรุษจีนนะคะ แต่ก็ยังมีหลายตลาดที่ยังปิดอยู่ ที่ปิดอยู่ตอนนี้มีฮ่องกงนะคะ ไต้หวันจีน แล้วก็เวียดนามนะคะ แต่ว่าการดีดตัวบวกขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรปเนี่ย ก็อาจจะช่วย sentiment ให้มีการฟื้นตัวขึ้นได้ในช่วงแรกนี้นะคะ แต่ว่าเรายังมองว่ากรอบการปรับขึ้นของเราอาจจะยังคงค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะว่าเรายังคงมีปัจจัยกดดันในเรื่องของแรงขายอย่างต่อเนื่องของนักลงทุนต่างชาตินะคะ เมื่อวานนี้ขายสุทธิต่อเนื่องออกมาเป็นวันที่ 6 ติดต่อกันนะคะ อีก 1,870.43 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของมาตรการที่ทางตลาดหลักทรัพย์แล้วก็กลต.ร่วมกันพิจารณาว่าจะมีการออกมาตรการใหม่เพื่อสกัดกั้นการเก็งกำไรมากเกินไปในตลาดนะคะ โดยระบุว่า กำลังหารือร่วมกันอยู่นะคะ หลังจากที่มีหุ้น กว่า100ตัวในตลาดที่เทรดบน PE ที่เกินกว่า 40 เท่าไปนะคะ แล้วก็ volume trade ในหุ้นนอกเซ็ต50เนี่ยดีดตัวเกือบ 50% ของตลาดรวมในเดือนมกราคมนะคะ เทียบกับประมาณ 36% ในปี 55 นะคะ ตรงนี้ก็มองเป็นสัญญาณที่ดูจะมีความร้อนแรงมากจนเกินไปของตลาดนะคะกำลังเตรียมออกเรื่องของมาตรการในการควบคุมอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็น่าจะเป็น factor สำคัญที่จะมาจำกัดกรอบการปรับขึ้นของเซ็ตนะคะ ก็กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ก็คงจะเน้นเรื่องการเลือกหุ้นรายตัวต่อไปนะคะ เน้นเรื่องของ earning แล้วก็ dividend play เป็นหลักนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตตอนนี้มี 5 ตัวนะคะ ก็อยู่ในสัดส่วนที่ 50% นะคะ ก็อยู่ที่ มีที่ InTouch นะคะ SCC Modern KCE แล้วก็ตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่เพิ่งเอาเข้าไปนะคะ ก็น่าจะยังคง trading ต่อไปได้ในลักษณะของการเลือกหุ้นรายตัวต่อไปใน เมื่อตราบเท่าที่ตัวเซ็ตยังคงเทรดเหนือประมาณ 1,480 หรือ 1,483 นะคะ ซึ่งเรามองว่าเป็นแนวรับสำคัญนะคะ ก็คือถ้าหลุดจุดนี้ลงไปอาจจะพิจารณาปรับลดพอร์ตสำหรับการลงทุนในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าถ้ายังคงเทรดเหนือระดับนี้ก็ยังคงอยู่ในลักษณะของการเก็งกำไรบนความระมัดระวังต่อค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ